ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม
可以看到你的牌了哦。
วันนี้พบกับไฟเยอร์นักกดโนหนึ่งเช่นเคยนะครับ
快点吧，
วันนี้มาพบกับเกมมาจองเว2นะครับผมคลิปนี้ก็เบาๆนะครับทุน500นะฮะ
我等的花都谢了。
bet ทีละ10ละกันเนาะ
好歹让我吃一个嘛。
เบาๆละกันนะฮะ มาคุณผู้ชมลุยกันเถอะ ไป คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมมากดสุดเทอร์โบกันเลยไป
红，
ได้วายกันแล้วจังหวะนี้
东园一点红，
bet ทีละ10นะเบาๆนะคุณผู้ชมมาดูกันว่าจะแตกสักเท่าไหร่
东园一点红，
หน้าวายใหญ่มาแล้วโอ้โหไหลมาต่ออีกคุณผู้ชม
五条，五条，
มาอีกโอ้โหไหลไม่หยุดเลยคราวนี้
红，
娃娃，
วายมาต่ออีก
东园一点红，
คูณ 5จังหวะนี้ยังไงเอาได้ฟรีเกม
五条。
โอ้โหมาถึงก็ได้ฟรีเกมเลยนะคุณผู้ชม โอ้โหสุดยอดมากๆนะฮะจังหวะนี้ แม่ฟรีเกมแต่ไม่เข้าเลยเอ้าพูดปุ๊บเข้าปั๊บเลยนะคุณผู้ชม
娃娃，
อะไรต่อโอ้โห160กันเลยนะคุณผู้ชม โอ้โหเยอะมากเลยนะ160เนี่ย bet 10นะฮะคุณผู้ชม วายมา ยังไงไปต่อไหม โอเคเหลืออีก3ครั้ง ฮึบ แม่มาถึงก็ฟรีเกมแรกได้มา300กว่าเลยนะคุณผู้ชมเอ้ย100กว่านะคุณผู้ชมโอเคถือว่าไม่แย่นะฮะเรามาเพิ่ม bet กันหน่อยดีกว่านะได้ทุนเพิ่มเนาะ เพิ่มทีละนิดทีละน้อยนะฮะสูตรของเรานะครับเอาเพิ่ม20แล้วอยู่ฟรีเกมมาอีกแล้วโอ้โหยังไงเนี่ยวันนี้ดวงกับฟรีเกมหรอ
二条，
โอ้โหสุดยอดมากเอาไหลต่อโหไหลใหญ่เลยคราวนี้วายเต็มกระดานอีกโอ้โหมาอีกยังไงต่อ เอาไหลต่ออีกสิไป มาอีกคูณ10อีกไงอะ สุดยอดมากๆเลยนะฮะ
东园一点红，五条，
ไปแม่นึกว่าจะมีไหลต่อนะคุณผู้ชม5ครั้ง
红，
มาแน่นอนจังหวะนี้มีตัวเชื่อมไหมโอ้โหโอเคนะ อุ้ยวายตัวใหญ่แบบนี้เต็มคุณผู้ชม800กว่า
五条，红，
โอ้โหรางวัลก้อนโตกันเลยนะฮะ รางวัลเมกากันเลยทีเดียวแม่วายเต็มหน้ากระดานเลยนะเมื่อกี้ สุดยอดมากๆนะฮะ
二条，
มาอีกดิ
红，
มาอีกดิ อีก3ครั้งสุดท้ายนะฮะคุณผู้ชม มาวายมา วายต่ออีกยังไง มีวายมาเชื่อมโอ้โหวายอีก2ตัวมาเชื่อมมีแน่นอนจังหวะนี้ โอ้โหคูณ10กันเลย รางวัลก้อนโตอีกจุกๆกันเลยนะคุณผู้ชม414กันไปเลยนะฮะแหมเป็นสูตรคูณกันเลยทีเดียว ครั้งสุดท้าย โอ้ยโอเคมากๆเลยนะฮะ สุดยอดมากๆฟรีเกมเดียวได้มา 1,700 แล้วคุณผู้ชมเรามีทุนเพิ่มนะเราต้องเบ็ดเพิ่มนะครับผมอย่าให้มันเสียโอกาสจังหวะนี้ยังไงลายโอ้โหไหลเต็มหน้ากระดาน โอ้โหยังไงต่อเนี่ย วายมาอีกแล้วคุณผู้ชมโอ้โหเต็มหน้ากระดานอีกแล้ว เดี๋ยวนะเพิ่มเบ็ดปุ๊บกดปั๊บโอ้โหไหลแตกเป็นพัน รางวัลก้อนโตอีกแล้วนะฮะ โอ้โหคุณผู้ชม ไหลโอ้โหไหลรัวๆมาก โอ้โหไหลอีกมาอีกไหมไหลอีกไหมอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดไหลอีกอย่าหยุดมาอีกอย่าหยุดเอาต่อสุดยอด มันมารัวๆแบบไม่ต้องหยุดไม่ต้องพักกันเลยนะคุณผู้ชม โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะฮะจังหวะนี้ ไป วายมาคู่เลย ยังไงต่อ โอ้โหไหลรัวมากวันนี้คุณผู้ชมไหลดีมากๆไหลดีมากๆเลยนะฮะ เอาฟรีเกมมา แบบนี้ยังไงเราโอ้โหสุดยอดมากเลยคุณผู้ชม ไป ไหลมาหน่อย มาพูดปุ๊บมาปั๊บ ไป วายคู่แบบนี้โอ้โหจังหวะเต็มกระดาน มีตัวเชื่อมไหม จะมีตัวเชื่อมหน่อยไหมเลข5มา เลข5มาหน่อยเอาเร็วตัวเชื่อมมาหน่อยโอ้โหเสียดาย แต่ก็ไม่แย่แล้วนะฮะจังหวะนี้ อัดเต็มเหนียวกันไปเลยไปคุณผู้ชม อีก6ครั้ง ไป ปึ๊บ โอเคมากๆเลยครับคุณผู้ชม แม่ อ่ะพอหอมปากหอมคอกันแล้วเนาะก็ทุน500ได้มา 6,800 เลยนะฮะแม่ใช้เวลาแค่6นาทีเองนะคุณผู้ชม โอเคครับผมก็นี่ก็เป็นทริคเบาๆนะที่เริ่มต้นด้วยน้อยๆนะฮะแล้วพอมีทุนเพิ่มค่อยเพิ่ม
西呀西。
bet ไปเรื่อยๆเนาะโอเคใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมให้กับไฟเยอร์นักกดโน1นะแล้วก็อย่าลืมดูกลุ่ม
大家小心，
ใต้คอมเมนต์ด้วยนะฮะ
我听牌了。
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
我是啊，快来打。